สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ่งก็จะมาคุยนะคะ เกี่ยวกับอันดับหนังทำเงินในปี 2023 นะ เรามาดูกันว่า 10 อันดับแรกนะคะ ของหนังที่ทำเงินทั่วโลกไปมากที่สุดเนี่ย เป็นหนังเรื่องอะไรแล้วก็อยู่ค่ายไหนกันบ้างนะ ซึ่งกิ่งจะอิงข้อมูลนะคะ จากเว็บไซต์ของ Box Office นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าใน 10 อันดับแรกเนี่ยนะคะ จะมีหนังจากค่ายไหนกันบ้างนะ บางคนอาจจะคิดว่า Walt Disney เนี่ยโห ปีนี้เนี่ยเรียกว่ามีหนังเจ๊งเยอะเลยนะคะ แล้วหนังหลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็ไม่สามารถทำเงินได้ตามเป้านะ แต่นะคะ Walt Disney เนี่ยก็ติดอันดับหนังทำเงินใน 10 อันดับแรกเนี่ยถึง 4 เรื่องด้วยกันนะ เดี๋ยวเราจะมาค่อย ๆ คุยนะคะว่าเรื่องไหนกันบ้างนะ แต่บอกเลยว่า Walt Disney ก็ยังไม่ใช่ค่ายหนังที่ทำเงินอันดับหนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยตกเป็นของทาง Universal นะ ซึ่งมีหนังติดท็อป 10 เนี่ยแค่ 3 เรื่องนะคะ แต่ทำเงินรวมกันแล้วเนี่ยถึง 3,016 ล้านเหรียญนะทั่วโลกนะ หนังอาจจะน้อยกว่าทาง Walt Disney นะคะ แต่ว่าการทำเงินหรือทำกำไรเนี่ยโอ้โหเทียบกันไม่ได้เลยนะ เยอะกว่ามากเลยนะคะอ๋อทาง Universal เนี่ยก็ปล่อยหนังนะคะ มี 3 เรื่องด้วยกันนะที่ติดอันดับหนังทำเงินสูงสุดในปีนี้นะคะ ก็คือหนังอย่าง The Super Mario นะ The Super Mario เนี่ย ตอนนี้นะคะ ทั่วโลกทำเงินไปแล้ว 1,361 ล้านเหรียญนะ จากทุนสร้างแค่ 100 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห เรียกว่ากำไรเต็มๆเลยนะ และหนังนะคะก็ได้อันดับ 2 นะ ของหนังทำเงินในปีนี้นะคะ เป็นรองแค่บาร์บี้เท่านั้นเองนะ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ทำเงินเยอะแบบเฉียดพันล้านนะ ก็คือ Oppenheimer นะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยหนังเรื่องนี้ก็มีทุนสร้างแค่100 ล้านเหรียญเหมือนกันนะคะ แต่ทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 951 ล้านเหรียญนะ ไม่น่าเชื่อว่าหนังแนวประวัติศาสตร์นะคะแนวสงครามโลกเนี่ย โอ้โห จะสามารถทำเงินทั่วโลกได้เยอะขนาดนี้นะ ถือว่าสร้างปรากฏการณ์พอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่า Oppenheimer เนี่ยเปิดมาก็คือมีความน่าสนใจมากๆเลยนะ กิ่งเองเนี่ยยังรอคอยที่จะไปดูเรื่องนี้ในโรงเลยนะ ต่อมานะคะก็เป็นหนังแฟรนไชส์อย่าง Fast 10 นะคะ ภาค 10 แล้วนะ แต่นะคะก็ยังมีแฟนๆ ให้การสนับสนุนนะ ก็ทำเงินอยู่ที่อันดับ 5 นะคะ ใน Box Office ทั่วโลกทำเงินไป 704 ล้านเหรียญนะ จากทุนสร้างนะคะ 340 ล้านเหรียญ โอ้โห แต่ทุนสร้างนี้แบบโอเวอร์มากเลยนะ ทุนสร้างเยอะมากนะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ทำกำไรเยอะอะไรมากมายนะสำหรับ Fast 10 นะคะ ก็ดูจะไม่ได้เป็นไปตามคาดสักเท่าไหร่ แต่ก็โชคดีนะคะ ที่หนังเรื่องอื่นๆของทาง Universal เนี่ยทำเงินแบบสุดยอดอะเหลือเชื่อมากๆเลยนะคะ รวมๆกันก็เลยนะคะ เข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่งแซง Walt Disney ไปนะ คือโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย กิ่งไม่แน่ใจนะคะ Disney ก็อาจจะชนะก็ได้นะ อย่างว่าแหละถ้าเทียบจากนะคะจำนวนหนังที่ออกฉายเนี่ยกิ่งว่า Universal เนี่ยทำกำไรเยอะกว่า Walt Disney แน่นอนในปี 2023 นี้นะ เพราะว่า Walt Disney เนี่ยออกหนังค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ หนังที่ Walt Disney ออกในปีนี้นะคะ มีถึง 15 เรื่องนะ ติด top 10 ไปแล้ว 4 เรื่องนะคะ แต่รวมกันแล้วเนี่ยใน top 10 นะ เฉพาะใน top 10 นะคะ อยู่ที่ 2,385 ล้านเหรียญนะ ก็เรียกว่ายังเป็นอันดับ 2 นะคะ ยังสู้ Universal ไม่ได้นะ ก็ถือว่าครั้งนี้นะคะ ในปีนี้เนี่ยดิสนีย์ไล่หนังพันล้านนะ แล้วก็หนังที่ทำเงินได้ดีที่สุดนะคะ ก็อยู่ในอันดับที่ 4 นะคะ ก็คือ Guardian of the Galaxy Volume 3 นะคะทำเงินไปได้ 845 ล้านเหรียญนะ เรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาหนึ่งเดียวของดิสนีย์เลยนะคะสำหรับปีนี้นะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เข้าป้ายอยู่ที่อันดับ 7 นะคะ หนังทำเงินทั่วโลกนะก็คือ The Little Mermaid นะคะทำเงินไปได้ 569 ล้านเหรียญนะจากทุนสร้าง 250 ล้านเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าทำกำไรได้นิดหน่อยนะ อย่างน้อยก็ไม่ได้เจ๊งอะนะคะ แต่ว่าก็ทำกำไรได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะ ถ้าเทียบกับเอาการ์ตูนที่แบบดังมากๆอย่าง The Little Mermaid มารีเมคเป็นฉบับ Live Action เนี่ย มันน่าจะทำเงินได้เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าเจ้าหญิงดิสนีย์คนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นขวัญใจนะของแฟนดิสนีย์มากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังทำเงินได้ไม่เข้าเป้านะ ซึ่งก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าถ้าใครได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ย กิ่งมองว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของว่าตัวแสดงนำนะคะ นักแสดงนำเป็นคนผิวดำนะ คนละสีผิวกับการ์ตูนอันนั้นมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งเนอะแต่กิ่งคิดว่าองค์ประกอบสำคัญนะคะ มันก็คือเนื้อเรื่องที่มันแบบเดิมมากๆเลยอะ่ะ มันแบบมันน่าเบื่อน่าเบื่อ แล้วเนื้อเรื่องเดิมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้ากับยุคสมัยนี้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็เลือกที่จะดำเนินเรื่องแบบตามรอยการ์ตูนเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจทำให้รู้สึกว่าต้องแบบเข้าไปดูส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเข้าป้ายอยู่ที่อันดับ 9 นะ The Elemental นะคะ Elemental เนี่ยก็เป็นการ์ตูนแอนิเมชันจาก Pixar นะ ซึ่งโดยปกติแล้ว Pixar เนี่ยจะทำเงินให้กับทาง Walt Disney เนี่ยเป็นกอบเป็นกำได้เกือบจะทุกเรื่องในทุกปีเลยนะคะ เพราะว่าการ์ตูนของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีคุณภาพดีนะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่นะคะ แล้วก็มีแง่คิดที่ดีอะแต่ Elemental เนี่ยทำเงินไปแค่ 495 ล้านนะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ จากทุนสร้าง 200 ล้านเหรียญนะ แต่ก็ไม่ถึงกับขาดทุนนะคะ ยังได้กำไรอยู่แต่ไม่เยอะนะ ก็เรียกว่าได้ต่ำกว่าเป้าที่คาดการไว้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องที่ 4 ที่เข้าป้ายอยู่ใน top 10 นะ ก็คือ Ant-Man and the Wasp นะคะ Quantumania นะ ก็เก็บไปที่ 476 ล้านเหรียญนะคะ จากทุนสร้าง 200 ล้านเหรียญนะ ก็เรียกว่าไม่ขาดทุนแต่ก็กำไรก็ไม่ได้เยอะนะคะก็หนังของ Walt Disney เนี่ยก็เรียกว่ายังไม่มีเรื่องไหนที่ปังนะ เรื่องเดียวที่พอจะกู้หน้าได้ก็คือ Guardians of the Galaxy Volume 3 ก็เท่านั้นเองนะคะ แล้วยังมีหนังที่แบบขาดทุนยับเลยนะคะ อย่าง Indiana Jones ภาค 5 นะคะ ซึ่งทุนสร้างเยอะมากเลยอะเกือบ 300 ล้านเหรียญนะ แต่เก็บไปแค่ 380 ล้านเหรียญทั่วโลกเท่านั้นเองนะ เรียกว่าเป็นภาคต่อที่แบบไม่น่าเข็นออกมาเลยนะ แต่ก็เข็นออกมาด้วยทุนสร้างที่แบบสูงสุดๆเลยอะ ก็เรียกว่าขาดทุนเยอะเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องก็เรียกว่าเจ๊งยับได้เหมือนกันนะ ก็คือ The Marvels นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเข้าโรงอยู่นะ ฉายมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะทำเงินได้อยู่ที่ 203 ล้านเหรียญนะ จากทุนสร้าง 250 ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันคงไปต่อได้ไม่ถึง 300 ล้านแน่ๆนะ ทาง Walt Disney เนี่ยเงินเยอะนะ ก็คงไม่แบบสะดุ้งสะเทือนมั้ง <laughs> ขนหน้าแข้งคงไม่ร่วงหรอกนะเรื่องเงินเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ แต่สิ่งที่มันมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นเนอะ คือปกติแล้วหนังของ Walt Disney เนี่ยมันจะมีความ create สร้างสรรค์นะ แต่นะคะในปีนี้เนี่ยมันมีแต่ความเดิมๆอะ <laughs> แม้แต่หนังนะคะที่เคยโด่งดังจากการ์ตูนมาเนี่ยเอามาทำเป็น live action เนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือทำอะไรให้มันดูโดดเด้งขึ้นมาเนาะคือการเปลี่ยนนักแสดงผิวขาวมาเป็นผิวดำเนี่ยมันอันนี้มันไม่ได้เรียกว่าเป็นความแปลกใหม่อะความแปลกใหม่เนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวเนื้อเรื่องของมันนะคะ แม้แต่การ์ตูนแอนิเมชันครบรอบ100 ปีอย่าง Wish เนี่ยก็เรียกว่าทำเงินยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็เรียกว่ายังไม่ใช่ปีของ Walt Disney นะ แม้ว่าจะมีหนังนะคะที่เป็นความหวังของสตูดิโอหลาย ๆ เรื่องออกมาในปีนี้นะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันในปีหน้านะคะสำหรับ Walt Disney ว่าจะเรียกความเชื่อมั่นได้หรือเปล่านะ เพราะถ้าขืนว่าดิสนีย์เนี่ยยังทำแบบนี้นะคะ ขายของเก่ากินนะคะ ขายแฟรนไชส์กินไปเรื่อย ๆ โดยที่ไม่สร้างอะไรที่มันแบบน่าตื่นตาตื่นใจเหมือนค่ายอื่น ๆเขาทำอ่ะ กิ่งคิดว่ามันก็จะเสียความเชื่อมั่นจากแฟน ๆ ไปเรื่อย ๆ นะคะ อย่าง Universal เนี่ยจะเห็นว่าหนังเขาเนี่ยมันก็แบบมีแค่ไม่กี่เรื่องอย่าง Super Mario เนี่ยก็ไม่ได้รับเสียงวิจารณ์อะไรในแง่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ใน Rotten Tomato เนี่ยก็เรียกว่าทางฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยเรียกว่าเน่านะแต่ทางในฝั่งคนดูเนี่ยคนดูชอบมากเลยนะคะ High grade เนี่ย 80-90%เลยนะ แล้วก็ทำเงินไปเยอะนะคะ แล้วตัวเนื้อเรื่องก็ดูง่ายดูสนุกนะ คือกิ่งดูแล้วกิ่งก็ยังรู้สึกว่าเออมันสนุกแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นหนังที่แบบทำได้ดี ในระดับแบบที่นักวิจารณ์จะแบบเทคะแนนให้อะแต่มันเป็นหนังที่แบบดูง่ายให้แง่คิดนะคะ เป็นหนังที่น่ารัก แน่นอนอ่ะคนยุค 70 80 เนี่ยต้องแบบอยากดูเรื่องนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ดังมากๆในช่วงยุค 70 80 แม้แต่สตูดิโอของ Warner เองนะคะ ที่ก็ยังติด top 10 นะ แต่ติดมาแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือ Barbie นะ แต่ Barbie เนี่ยโหทำเงินนะคะ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้เลยนะ อยู่ที่ 1,441 ล้านเหรียญนะคะ จากทุนสร้างแค่ 145 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะ Barbie ก็คือเนี่ยแหละค่ะที่เรียกว่าความแปลกใหม่ที่ทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปดูในโรงหนังนะ แล้วแถมหนังบาร์บี้เนี่ยนะคะ ถ้าเทียบความ woke กับ Walt Disney แล้วนะบาร์บี้เนี่ย woke ยิ่งกว่า Walt Disney อีกนะคะ คือเนื้อเรื่องเนี่ยเขาพูดแบบเต็มๆเลยอะเพียงแต่ว่าเขาเล่าออกมาในโทนที่มันแบบน่าสนใจอะคุณนึกออกมา มีความดูสนุกนะคะ ไม่ดู woke จนแบบบ้าคลั่งจนเกินไป อันแม้ว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ของทาง Warner อย่างหนังฝั่ง DC เนี่ยมันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเนอะแต่ก็โชคดีที่นะคะที่ Warner ยังมี Barbie นะ แล้วก็วองกานะคะ ซึ่งก็เปิดตัวทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปแค่ 2 สัปดาห์เองนะ ก็ทำเงินอยู่ที่ 151 ล้านเหรียญนะคะ จากทุนสร้าง 125 ล้านเหรียญนะ ก็ดูน่าจะเก็บไปได้เรื่อยๆนะคะ เป็นหนังแนวแบบกลางๆนะ ไม่ได้ดีโดดเด่นนะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ คิดว่าไม่ถึงกับขาดทุนนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำกำไรแบบฟูฟ้าสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า Warner เนี่ยก็ยังเจ๊งยับนะคะกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ของทาง DCEU นะ ก็คือ Shazam ภาค 2 นะคะ The Flash นะ แล้วก็ Blue Beetle นะคะ 3 เรื่องนี้เรียกว่าใช้คำว่าเจ๊งยับได้เลยอะแล้วก็เจ๊งหนักอาการหนักกว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ทางฝั่งดิสนีย์อีกนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนเบื่อหนังแนวแนวซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าหนังเนี่ย เท่าที่กิ่งดูอะอย่าง Shazam กับ Blue Beetle เนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะ แต่มันก็ค่อนข้างจะเดิมๆนะคะ The Flash ก็สำหรับกิ่งไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะ กิ่งไม่ค่อยชอบนะคะ ก็มารอดูกันนะคะว่า Aquaman ภาค 2 นะ The Lost Kingdom เนี่ยจะแก้ตัวให้กับหนังซูเปอร์ฮีโร่ของทางฝั่ง DC ได้ไหมนะ เพราะว่าอย่าลืมว่า Aquaman เนี่ยก็เป็นหนังระดับพันล้านเลยนะคะ ตอนภาคแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นหนังทำเงินเยอะที่สุดของ DCEU เลยมั้งเรียกว่าปังสุดๆเลยนะ แล้วก็สนุกด้วยนะคะ หนังดูง่ายแล้วก็มีความบันเทิงนะ สนุกมากๆ ก็มารอดูกันนะคะว่า Aquaman ภาค 2 จะรอดไหมนะคะเรามาดูทางค่าย Sony Picture กันบ้างนะคะ เขาก็ปล่อยหนังไม่เยอะนะ2-3เรื่องนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ Spider-Man นะคะ Across the Spider-Verse นะ ก็ทำเงินใช้ได้เลยนะคะ 690 ล้านเหรียญนะ อยู่ที่อันดับ 6 ของตาราง Box Office ทำเงินทั่วโลกในปีนี้นะ ค่ายเล็กๆ อย่าง Lionsgate เนี่ยก็ยังมีหนังแฟรนไชส์ที่ทำเงินได้เรื่อยๆนะคะ อย่าง John Wick นะทำเงินไป 432 ล้านเหรียญนะคะ จากทุนสร้างแค่100 ล้านเหรียญเองนะ รวมถึงหนังอย่าง Hunger Game ด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 290 ล้านเหรียญนะ จากทุนสร้างแค่100 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นหนังใหญ่ฟู่ฟ้าลงทุนเยอะนะ แต่ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำระดับ100 ล้านเหรียญได้เลยนะ ซึ่งดูแล้ว Hunger Game เนี่ยยังคงเก็บไปเรื่อยๆได้แน่นอนนะคะ ตลาดอเมริกาเนี่ยเกิน 100 ล้านเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เรียกว่าเป็นหนังที่แบบทุนสร้างไม่เยอะแต่ทำเงินทำกำไรได้ดีให้กับ Lionsgate เลยทีเดียวนะ ก็ปีหน้านะคะ เรียกว่าหนังแฟรนไชส์ก็จะแข่งกันออกนะคะ ในทุกๆค่ายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งดิสนีย์เองนะคะ Warner นะ Universal ด้วยนะคะ เรามารอดูกันนะว่าทาง Walt Disney เนี่ยจะแก้ตัวได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ากำลังจะปรับทัพอยู่พอสมควรเลยนะ หรือว่าดิสนีย์อาจจะรวยแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลตัวเองก็มีสตรีมมิ่งเป็นของตัวเองแล้วเนอะถ้าทำเงินในโรงไม่ได้นะคะ ก็ไปปล่อยลง Disney Plus นะ ก็ยังทำเงินในสตรีมมิ่งได้อยู่อะไรอย่างนี้เนาะ ดิสนีย์อาจจะคิดแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เอาจริงๆนะกิ่งรู้สึกว่าปีนี้วอลต์ดิสนีย์ค่อนข้างจะจืดนะคะ หนังดิสนีย์เนี่ยมันไม่ได้แย่หรอกหนังเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ดี แต่มันมีความเดิมๆแล้วมันมีความจืดอะมันมีความแปลกใหม่ที่ทำให้รู้สึกว่าอยากเข้าโรงไปดูอะค่ะ หลายเรื่องมากเลยที่กิ่งแบบไม่ได้ดูในโรงเนอะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะว่าในปีหน้านะแชมป์จะเป็นของใครนะคะ ก็ถือว่า Universal เนี่ยทำหนังออกมาไม่เยอะแต่ประสบความสำเร็จนะคะ ได้เงินได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะ แล้วหนังก็ไม่ได้ใช้ทุนสร้างอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าทำให้คนดูนะคะ รู้สึกตื่นเต้นนะ รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจได้นะคะอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะ ทางฝั่ง Universal ด้วยนะ ก็เพื่อนๆนะคะ ดูมาในปีนี้นะ ชอบหนังเรื่องไหนกันบ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์นะคะ พูดคุยเมาท์มอยกันไว้ด้านล่างได้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เวลากิ่งลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆนะ และกิ่งนะคะก็จะหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับหนังแล้วก็ซีรีส์นะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ